โอ้ยเห็ดตะไคร้ ข้างทางเลยอันนี้ข้างเก็บดอกจูมก่อน ป๊าดขายาวคักอุ้ยนี่ ปาดเอาเด้อ ปาด
เอาเสียงมาไป
จ้าสวัสดีจ้ามาพบมาพอกับกันตะ มื้อนี้เขาโคกแต่เช้าเลยเนาะ ยามคืน เขาเจ้ามาไต่เอาแล้ว
โอ้ยเจ้ามันจะเที่ยงคืน
เอ้ยบางหันนี่ก็มีสองคนเนาะ ไปไปรุ่นเอากันตะว่าสิมานบ่ ไปจ้า นี่ ดอกแรกแห่งมันเฮาจ้ะ โอ้ยเห็ดตะไคร้ ข้างทาง กี่นึง โอ้ยขา แมงกิน อีกดอกนึงจ้ะ ข้างทางเลยอันนี้ข้างถนน ให้เก็บดอกจูมก่อน ดอกนี้บ่ได้เน่าเลยนะ อีกดอกนึงเว้นเถา เห็ดนางวัว
แมงกินก่อน
นี่ นางวัวหรือเปล่า ป๊าดขายาวคัก
สมบูรณ์คัก
อืม นางวัวเหมือนกัน
ขาเนี่ยขายาว
นั่นแหละ อุ้ยนี่ เห็ดตะไคร้สองดอก อืม ป๊าดโถ นางงัวดอกเดียว เห็ดปวก ดอกเดียว อืม นี่ เห็ดปวกดอกเดียว เป็นวัด ปาดเอาเด้อ เออ เอ้า เบิ่งย่าหนึ่งแล้วยางไปก่อนแล้วบ่เห็น โอ้ย เห็ดตะไคร้ตัวนี้ ปาด ได้อยู่เด้นี่ เห็ดเผิงทาน
ดีใจเบิด
เห็ดปวก ปาด
นี่ยังมาเบิ่ง
ดอกนี้คือเลี้ยงเอองามแท้ คุณยายบุญเห็น
ตั้งเห็นเย็นอยู่
งามเนาะ เห็ดกอแดง คุณยายเห็น แต่ว่าคุณยายให้เก็บ <laughs> ดอกนึง
โอ้ยจริงว่าขาจังว่า
โอ้ขาไปแล้ว
ยังกินมันตุ่ม
ว่ายางสามรอบ
สามรอบอีหลี
หมดแต่เห็น
เทวดาสุขใจเอา
ขาเลิกบ่
เอา
เออ
ย่างคักย่างแน่แท้ซุ่มนี่ติ
อืม โอ้ ขูดออกก่อน ปาโถ จนว่าได้เปิดไฟใส่มืดเลย อืด
เอาเสียมายัดไป เอาเสียมากินไว้เออ
อืม สะอ่อน นี่ เห็ดเผือง เพิงท่าน นี่ เห็ดดิน อีกดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้อีกเครื่องดอกว่าได้ดอก ดอกหนึ่ง มาจ้ามึงมาเบิ่งผลงานเขาบัดนี้ มาสองคน เอ
ทีมงาน
อ ได้อยู่ได้แต่ดอกงามๆอยู่เนี่ย
ทีมงานเลี้ยงอีร้าน
<laughs> เห็ดก็แดงเห็ดปวก
อันนี้เนี่ยตะไคร้
เห็ดตะไคร้นะ
โอ
เห็ด้เพิงหน่อยๆเออฝวนละ
ย โอ้
เสยสม
ยหอมหอมหอม เกี่ยวละ
<laughs> บัดนี้เขาก็สิกลับบ้านแล้วนะบัดนี้
โอ้ยมาขยากเลย
เพิ่นหัวจะมาเก็บเห็ด ไป
ไป
แล้วบัดนี้ขอบคุณจ้า
จ้าจะไป